สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขูสุคนผู้ติดตาม สุดลาวสามัคคีพี่น้องวันนี้ลาวสามัคคีสิได้ออกอากาศแล้วนะพี่น้องเนาะ ออกอากาศแล้ว เมื่อวานนี่ก็เดินดีอยู่ขึ้นที่ผ่านมาได้สามหลุดอยู่พี่น้อง เอามื้อนี้มาตองวัดกัน สิเป็นตัวใดสิได้จักหลุดได้จักแตกเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเนาะ ของมื้อแลงบ่แม่นของมื้ออื่นของมื้อแลง ของมื้อแลงสองทุ่มครึ่งนี่ล่ะพี่น้อง สองทุ่มครึ่งมื้อแลงนี่สิได้มีหยังแหน่สิออกมาตัวใดแหน่ ให้เบิ่งตรงไห้ตรงหน้าก่อนจะข้าวก่อน จังไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็มีเสียงเคียงตัดหญ้าดังแหน่จังน้อยอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ ของธรรมศาสตร์เคียงดอกว่ามันเสียง อย่างอื่นว่ามันเสียงเพลงเสียงลำ บ่มันมีลิขสิทธิ์ดอกอันนี้ มีแต่เสียงดังเท่านั้นล่ะรำคาญแหน่จักหน่อย ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเบิ่งของดีๆเบิ่งตรงไห้ตรงหน้าก่อน ฝนก็เซาตกล่ะ พายุก็ออกไปแล้วล่ะเบิ่งส่งเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็บ่ท่วมดอกเป็นหยังบุญอยู่ปีนี้ก็ได้ เขานำจำปาอุดมสมบูรณ์แท้ละปีนี้ เต็มถุงเต็มถังคักละ เต็มเล้าคักละพี่น้องชาวไร่ชาวนา ในหมู่บ้านนี่ ปุ่นเขาเขียวๆงามๆเขียวเติดอยู่ปุ่นเขา เอาพี่น้องมาแล้วก็ไปเบิ่ง ลาวสามัคคีต่อ มาเด้อพี่น้องบ้านนี้ผู้ติดตาม ลาวสามัคคีสุขูสุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี่ก็ได้สามรูดแล้วพี่น้อง เอาก่อนสิไปเบิ่งวันที่ สี่มื้อแลงนี่ก็ก่อนสิเบิ่งมื้อแลงนี่ก็เบิ่งมื้อ วันที่ผ่านมามื้อคืนที่ผ่านมาก็น้องพี่น้องเนาะวันที่สาม สุดสามตุลาสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุดลาวสามัคคีหลุดพี่น้อง มาลาวอาเซียนเด่นหนึ่งล่องหา ได้หาพี่น้องได้สามหาหลุด แล้วก็มา ลาวสามัคคี วี ไอ พี เด่นเก่า เด่นเก่าล่องศูนย์ได้เก้าแล้วก็พี่น้องเขาเก้าเขาตัวเด่นเลยพี่น้อง ได้เก้า เก้าหนึ่งจับเก้าศูนย์เป็นเก้าหนึ่งพี่น้องหลุด เจ็บเป็นแตกเนาะพี่น้องนะ ว่าหลุดได้เขาหลุดเก้าหนึ่ง แต่มาลาว วี ไอ พี หลุดไป มาลาวสตาร์ วี ไอ พี เด่นสี่ร่องสามเข่าสามพี่น้อง ได้หกสาม หลุด แล้วลาวกาศาสตร์ก็หลุดไป เอาพี่น้องบ้านนี้มาเบิ่งของวันที่ สี่เลยพี่น้องบ่บ่ลายใหญ่ห่าง ยังอีกรายการหนึ่งอยู่สิต่อกันเข้าไปนี่เนาะยัง อีกรายการหนึ่งอยู่ ลาวสามัคคีวันที่ สี่ตุลาสองพันห้าร้อย หกสิบ หกสิบแปดจับคู่ ลาวสามัคคีจับคู่ สอง ลาวสามัคคีจับคู่สองเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ด สามสี่ สามสี่ หกห้า วิ่ง วิ่ง หกห้า วิ่งหกห้า คมหกห้า ล่องสามสี่ ล่องสองเจ็ด คู่วิ่งเด่นหาล่องหก ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน เซียน จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้า หกหนึ่ง วิ่ง หกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่งกลมหกหนึ่ง ล่องสองหาล่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่ง ล่องหก ลาว สามัคคี สามัคคี คี วี ไอ พี จับคู่ เก้าหนึ่ง หกเจ็ด หนึ่งห้า วิ่ง หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ล่องเก้าหนึ่ง ล่องหนึ่งห้า คู่วิ่งเด่นเจ็ด ล่องหก ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ เก้าแปด เก้าหนึ่ง หนึ่งห้า วิ่ง หนึ่งห้าวิ่ง หนึ่งห้าวิ่ง หนึ่งห้ากลม เก้าหนึ่งล่อง เก้าแปดล่อง คู่วิ่ง เด่นหนึ่ง ล่องหา ลาวสตาร์ วี ไอ พี ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่ สองเก้า แปดห้า สามแปด วิ่ง สามแปด สามแปดวิ่ง กลมสามแปด ล่อง แปดห้าล่อง เก้าสองสองเก้าคู่วิ่ง เด่นแปด ล่องสาม เล่ากาศาสตร์ เล่ากาศาสตร์ กาศาสตร์จับคู่ สี่ห้า เจ็ดแปด เจ็ดห้า วิ่ง เจ็ดห้าวิ่ง วิ่งเจ็ดห้า กลมเจ็ดห้า ล่องเจ็ดแปดล่อง สี่ห้า คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องห้า เก็บหน้าจอพี่น้องผู้ได้เข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีมือแรงสองทุ่มครึ่งพี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่สี่ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ สองเจ็ดสามสี่ หกห้าวิ่งหกห้ากลมหกห้าล่อง สองเจ็ดล่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นหาล่องหก ลาวอาเซียนศูนย์หนึ่ง สองห้าหกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่งกลมหกหนึ่งล่องศูนย์หนึ่งล่องสองห้า คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องหก ลาวสามัคคี วี ไอ พี เก้าหนึ่ง หกเจ็ด หนึ่งห้าวิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องเก้าหนึ่งล่อง หนึ่งห้าคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก ลาว วี ไอ พี เก้าแปด เก้าหนึ่งหนึ่งห้า วิ่งหนึ่งห้ากลมหนึ่งห้าล่องเก้าแปดล่องเก้าหนึ่งคู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องห้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี สองเก้าแปดห้า แปดสามวิ่งแปดสามกลมแปดสามล่องสองเก้าล่องแปดห้า คู่วิ่งเด่นแปดล่องสาม ลาวกาศาสตร์สี่ห้าเจ็ดแปดเจ็ดห้าวิ่งเจ็ดห้ากลมเจ็ดห้า ล่องสี่ห้าล่องเจ็ดแปดคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหาเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โศกโศกมันมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อเฮงปังปังพี่น้อง เงินให้น้องท่องให้ไหลอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันวันที่ห้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี